สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวทุเรียนมือใหม่ทุกๆท่านครับผม คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การดูแล ทุเรียนเล็ก แนวทางการดูแลทุเรียนเล็กของผมนะครับ ของสวนผม ผมอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ เผื่อได้นำไปใช้ครับ เผื่อเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆพี่ๆ ทุเรียนต้นนี้ก็ 8 เดือนครับ ก็เดือนที่ 8 แล้วครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่า แบบต่อเนื่องครับ ให้ยอดต่อเนื่อง การขยายต้นเขา ก็ไปได้ เรื่อยๆครับ ไม่สะดุด ไม่ชะงัก ผมก็เลยอยากมาแชร์ วิธีที่ทำให้ทุเรียน เจริญงอกงามได้ตลอด ของสวนผมนะครับ การ ที่ผมดูแลทุเรียนเล็กเนี่ย ผมก็ไม่ได้ ใช้ทางใบนะครับไม่ค่อยได้ใช้ทางใบ ผมเน้นทางดิน ผมว่า มันสำคัญครับทางดินเนี่ย ผมก็ใส่ ไม่กี่อย่างนะครับ ของสวนผม ส่วนที่ผมจะมาแชร์วันนี้มันมี3อย่างที่ผมใช้บ่อยครับ ใช้บ่อย ในการดูแลทุเรียนเล็ก ไม่เคยขาดครับ ก็เลยอยากมา แชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ รับชมรับฟังกัน เผื่อเพื่อนๆพี่ๆนำไปใช้กันครับ มันมีอยู่ 3 อย่างครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ คือเป็น3 อย่างที่ผม ใช้กับสวนผมนี่แหละ ผมก็เลยอยาก แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ นำไปลองใช้ดูครับ นี่เป็นปุ๋ยสูตร 633 ครับเนี่ย 633 ผมสั่ง Shopee มาครับ Shopee 4-5 โล 4-5 โลก็ใช้ได้ โอ้เป็น 5-6 เดือนครับผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ผมใส่บ่อยๆ ผมใส่บ่อยๆ แต่ใส่น้อยๆเอาครับ ผมไม่ได้แบบว่า บางครั้งผมก็ 7 วัน 10 วันอย่างนี้ครับ ผมก็ใส่ ดูอาการทุเรียนครับ ดูตาม อาการทุเรียน พอเขาใบเหลืองใบอะไรผมก็ใส่ เติมให้เขาครับ 7 วันถึง 10 วันผมก็ใส่ ผมก็หยอดให้เขา หยอดห่างจากทรงพุ่มนะครับ คือ ไปทรงพุ่มนะ ห้ามใส่เข้าไปในโคนนะครับ ห้ามใส่เข้าไปในโคน ปุ๋ยเนี่ยไอ้ปุ๋ย ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็แพ้อยู่นะครับ ถ้าใส่เข้าไปในโคน เขาก็ยังมีเคมีผสมอยู่ด้วย เขาก็ ถ้าใส่เยอะก็เป็นอันตรายอยู่นะใส่น้อยๆครับ ผมอาศัยใส่น้อยๆแต่ บ่อยๆครั้งครับ บ่อยๆครั้ง การรดน้ำนี่สำคัญครับ ถ้าใส่ปุ๋ย ช่วงใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมก็ พยายามอัดน้ำครับ อัดน้ำให้เยอะครับ คือ พื้นที่แถวนี้มันก็ ร้อนแห้งครับ ผมต้องอัดน้ำให้เยอะให้ชุ่มชื้น ให้รู้สึกชุ่มชื้นครับ ไม่ได้ขังนะครับ ไม่ใช่ขังแฉะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ให้ชุ่มชื้น ผมก็ให้วันเว้นวันครับ ส่วน ตัวฮิวมิก ตัวนี้ ผมก็ผสมกับ ไตรโคเดอร์มา ฉีดพ่น ตัวนี้ก็ประมาณ 10 วันครับ10 วัน 9 วัน 10 วันนี่แหละผมก็ ฉีดพ่น แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนผมก็ ใช้บ่อยหน่อยครับ ใช้บ่อยหน่อย ตัวนี้ผมซื้อมาไว้แบบเผื่อฉุกเฉินนะครับเผื่อที่ผมเพาะเชื้อเองมันไม่ทันครับ แต่ที่ขวดอุ้ยผมไม่ได้เอามาให้ดูที่ขวดผมซื้อมาเอาไว้เพาะเชื้อเองขวดละ100 กว่าบาทนี่แหละครับ เป็นของไอ้ มอเกษตรเขา ตัวนั้นก็ดีครับแข็งแรงดี เชื้อ เป็นดีมาก <coughs> ผมทำใช้เองครับตัวนี้ผมก็ซื้อ มาไว้ฉุกเฉินครับ เนี่ยนะฮะก็ สองอย่างนี้ก็ใช้คู่กันครับเวลาฉีดพ่นรอบๆทรงพุ่ม เข้าไปในโคนน่ะ ฉีด ก็ดูแล ไม่มีอะไรเยอะครับไม่มีอะไรเยอะ <coughs> ดูแลทุเรียนเล็ก <coughs> ผมว่ามันก็ ง่ายครับมันก็ง่ายปลูกง่ายอยู่ครับ ดูแลง่าย บางคนว่าปลูกยากทุเรียนดูแลยาก เราคิดไปเองนะครับคิดไปเองเผื่อพอเราทำเรารู้จังหวะเขาจับจังหวะเขาได้ มันก็ งามให้เราครับงามสมใจเราที่เราดูแลเขา ตัวนี้เป็นต้นใกล้ๆบ้านนะครับเป็นต้นใกล้ๆบ้านสวน ผมก็เอาเศษอะไรเศษเปลือกไข่เปลือกอะไรใส่ตรงโคนเขาใส่ เศษลงเศษหญ้าพอมันสลายก็ผมก็เอาคลุมใหม่ครับ ตักมาคลุมใหม่ ก็อยู่อย่างนี้ครับมันก็ผมก็ว่ามันดูแล ง่ายครับง่าย ผมก็เลยอยากมาแชร์มาบอก ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม หากเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ